พี่ครับเดี๋ยวให้หัวหน้าวงเขาอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมอยู่ข้างหน่อยก็ได้ครับ ครับพี่ ให้หัวหน้าวงเขามาอยู่ตรงกลางไหมครับ เดี๋ยวผมเหยียบไปข้างหนึ่งหน่อยก็ได้
ไม่เป็นไรなんか誰かセンターになってくれないですかというたくさん入るポジションが
バランスバランスがいい。
ไม่เป็นไร balance ดีแล้ว
แต่ว่าน้องคนนี้ตัวเล็กอ่ะ อยากให้เขามาอยู่ข้างหน้า
เพราะมันรู้สึกว่าผมผมแค่มา feat ไงครับผม
ให้เขามาอยู่ข้างหน้าได้ไหมคนเนี้ย
เอาหลาย ๆช็อตไหมล่ะ เอาแบบเปลี่ยน
You say you in the middle.
โอเค โอเค อย่างนี้ได้ อ่ะอย่างนี้ได้ โอเค
อ่า
ได้ค่ะ พูดได้เข้าใหม่ได้ค่ะได้ค่ะ
เริ่มได้เลยนะคะ
ให้ใหม่นั่งตรงนั้นไหมคะ หรือว่าจะได้
อยากให้อยากให้เสียงเสียงเข้าไปพูดเข้ามา
ที่ที่ไม่ถึงหน้าเรา音がマイクに入らないから私大声でやってください。
頑張れスースー。สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
はい、まずは自己紹介をお願いします。
あสวัสดีครับพวกเรา
BALLISTIK BOYZ
ผมกลัฟคณาวุฒิครับ
เอาทีละคนเนาะ一人ずつお願いできますか自己紹介を。
ผมริกิครับผมมิกครับ
ผมดิเซครับ
ผมริกิครับผมริวทครับผมมาสครับผมโยชิครับ
อ้าวผมกลัฟคณาวุฒิครับ
ความรู้สึกของการแบบเปิดตัวในวันนี้ค่ะ
なんか今日のイベントはどのような気持ちですかこのイベントがあって。
いや、もう本当にあのー今日初めてのパフォーマンスだったりとか、初めてこう曲をあの皆さんにお見せする日だったので、すごくあの光栄に思います。
ค่ะรู้สึกวันนี้เป็นเกียรติมากๆค่ะดีใจมากๆ เพราะว่านอกจากจะเป็นวันแรกที่ได้ดู เอ็ม วี แล้วค่ะ ก็ยังเป็นวันแรกที่ได้แสดงให้ทุกคนได้ชมกันด้วยค่ะ
ความรู้สึกยังไงบ้างได้มาร่วมงานกับ
ก็ดีใจมากครับผมเพราะว่าแฟนคลับของทาง BALLISTIK BOYZ แล้วก็แฟนคลับของผมเนี่ยคือให้การตอบรับเพลงนี้ดีมากครับผมก็ต้องขอขอบคุณแฟนพี่แฟนคลับทุกๆคนมากๆเลยครับ
แล้วตัว BALLISTIK BOYZ นะคะ เอ็ม วี ที่ออกมาถูกใจเราไหม
あのエムブイはどうだったんですか結構お気に入りですか
そうですね、あの本当にあの皆今日見見てくださった方々もすごくいい反応してくれましたし、僕ら的にもこう今までにまたないような作品になったので、すごくあの気に入っています。
ค่ะแน่นอนว่าถูกใจค่ะเพราะว่านอกจากที่ทุกคนเนี่ยที่ดูเห็นการตอบรับของทุกคนแล้วอ่ะเขาก็รู้สึกดีใจแล้วตัวพวกเขาเองก็เป็นผลงานที่แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วยค่ะวันนี้ก็รู้สึกถูกใจแล้วก็ดีใจมากค่ะ
ได้กลับมาร่วมงานกับพี่กอล์ฟอีกครั้ง
あの改めてもう一回なんか F.HERO さんと仕事して今回はどのような気持ちですか？
エフィーロさんと仕事して
どんな気持ちですか？
あ、そうですね。えっと、
うん、F.HERO さん。
え、ヒロさん
どんな気持ちか。
あの本当にこう、もう F.HERO さんともすごく長い、あ長くお世話になってますし、まあ、自分たちにとっても今後世界で活躍するためには、あの本当にこうもっともっと F.HERO さんにお世話になると思うんですけど、その分、えー自分たちもしっかりとこう結果を出せるように、一日一日を大切にしていきたいなと思います。
ค่ะก็เขาก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่ากับพี่ก๊อฟเนี่ยเขาได้ทำงานด้วยกันมาค่อนข้างเป็นเวลานานแล้วเนอะแล้วมันก็เป็นเหมือนอีก step หนึ่งที่เขาจะก้าวไปในระดับโลกค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็พยายามทำแต่ละวันแต่ละวันให้เป็นวันที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
แล้วก็พูดถึงกลัฟคณาวุฒิด้วยค่ะ การได้กลัฟมา featuring มันแบบช่วยส่งเสริมวงยังไง เอาน้องๆ Ballistic ตอบก่อนค่ะ
そしてクラフのとのコラボはどのような気持ちですか？教えていただきたいですね。
コラボどのような気持ち？
はい、あのータイですごくあの活躍されてますし、日本でもあのすごいニュースにもなるぐらいあの有名なガルフさんとこうやって一緒に仕事することができて本当に嬉しいですし、あのこういう作品を作り上げられたことに本当に感謝してます。
ค่ะก็คือจริงๆกับคุณกัฟเนี่ยค่ะนอกจากเขาจะดังในไทยแล้วนะเท่าที่ดูแล้วก็คือยังเห็นได้ออกทีวีที่ญี่ปุ่นมีข่าวที่ญี่ปุ่นด้วยคือการที่ได้มาทำงานร่วมกันคือรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
โอเคอ่ะน้องกลัฟเขาว่าอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างแบบ
โอ้ดีใจครับ
เขาเห็นเออเขาเห็นศักยภาพเราอ่ะ
ดีใจมากเลยครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยครับผมที่ให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดีเลยนะครับผมทั้งเจ็ดคนเลยนะครับก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสร่วมงานครับผมก็เหมือนกับเป็นอีก step หนึ่งของวงการแล้วกันครับผมที่เราได้มีโอกาส collab กับศิลปินที่เป็นชาวต่างชาติด้วยครับผมก็นั่นแหละครับผมดีใจมากๆครับ
น้องกลัฟว่าเป็นผลมาจากการที่เรามีฐานแฟนแบบแบบเอเชียด้วยไหมยังไงขยาย
ก็อาจจะมีส่วนด้วยครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับมากๆเลยนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนช่วยกันผลักดันครับผมทำให้โปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นด้วยครับ
ซึ่งเราเป็นแรปแรปในเพลงนี้
ใช่ครับผมเราจะแรปเป็น part ในภาษาไทยครับผมเหมือนกับว่าเราก็อยากจะให้พี่ๆแฟนคลับชาวไทยเนี่ยเขาได้ฟังและเขาย่อยได้ง่ายขึ้นด้วยครับผม
การร่วมการร่วมการร่วมงานเนี้ยมัน enjoy กันไหมคะเพราะว่าคนเราวัฒนธรรมคนละภาษาด้วย
โอ้ enjoy มากครับผมตอนแรกผมรู้สึกแอบเกร็งด้วยครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราคุยกันคนละภาษาเราเลยอาจจะแบบแอบแอบเกร็งนิดหนึ่งเวลาเจอกันครั้งแรกครับผมแต่พอได้เจอกันเนี่ยได้คุยกันจริงๆแล้วคือทุกคนน่ารักมากและทำให้เรารู้สึก happy แล้วก็ enjoy เวลาทำงานมากๆด้วยครับ
จุดที่ยากที่สุดของการร่วมงานคืออะไร
ยากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารเนี่ยแหละครับผมเพราะว่าบางทีแบบเวลาเราสื่อสารกับทาง Ballistic กับสื่อสารทางเราอย่างเงี้ยคือความหมายอาจจะเหมือนกันนั่นแหละแต่พอด้วยเป็นคนละภาษาเนี่ยแหละครับผมเราอาจเลยอาจจะเข้าใจกันคนละแบบนิดหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วทุกอย่างก็ลงตัวออกมา perfect มากครับ
ทีมงานญี่ปุ่นกับทีมงานไทยแตกต่างกันไหมคะที่เราที่เราได้ร่วมงานด้วย
เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นทางทีมงานไทยครับผมที่มีโอกาสได้ร่วมงานเพราะว่าอย่าง เอ็ม วี ก็มีโอกาสมาถ่ายที่ไทยอย่างตอนอัดเพลงผมก็อัดกับทีมไทยครับผมใช่ครับเราเลย
ถามถามน้องๆก่อนว่าได้ร่วมงานกับทีมงานไทยเป็นยังไงบ้าง
โอเค
โอเคあタイのあのスタッフさん撮影とか、なんか監督者とかみんなと一緒に仕事するのはどうですか？日本と違うんですか？
はい。
タイと日本の仕事の違います。
あのーでもすごいタイのスタッフの方は エムブイ 撮影の時とかもあの盛り上げてくれるんで、僕たちのことを。それはすごく日本ではなかなか感じれないことなので、自分たちとしてはすごく嬉しいですし、テンションが上がるので、本当にタイの、まあ、仕事のスタッフの皆さん、本当に最高だなと思います。
ค่ะก็จริงๆแล้วการที่ได้ทำงานกับ staff คนไทยอะค่ะในกองถ่ายใดๆอะค่ะเขาคือเหมือน staff ทุกคนเนี่ยคนไทยอะรู้สึกแบบสนุกไปกับเขาด้วยอะค่ะพอเขาเห็นตรงนั้นน่ะเขาก็เลยยิ่งรู้สึกว่าแบบเหมือนสนุกขึ้นมาอีกเพราะว่าปกติปกติแล้วค่ะที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่ได้มีแบบ staff แบบร่าเริงเหมือนบ้านเราอะไรแบบเนี้ยค่ะก็รู้สึกว่าการทำงานกับคนไทยสนุกค่ะ
Yeah.
จะมีโปรเจกต์ได้มาจอยกับทีมทางไทยอีกไหมคะ
あのなんか近いうちにタイのアーティストとかのあの他の企画がありそうですか？
コラボ。
コラボ企画だったりコラボだったり。
やりたいとかあんない？
まあ、今回やっとだいにだんができたので、とりあえず今はもう本当に、やっとこの AllIEverWanted リリースできたことがすごく嬉しいですし、まあもちろんまただいさんだん、だいよんだんとこう、どんどんいろんな方々とコラボして、できればいいなと思います。
ค่ะก็จริงๆแล้วค่ะครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้มาทำค่ะจริงๆก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะแล้วเขาก็ยังคาดหวังค่ะว่าน่าจะมีเพลงที่สามเพลงที่สี่ที่ได้ collab กับคนไทยออกมาเรื่อยๆค่ะ
เออกลกลยุทธ์นิดนึงได้ไหมคะแบบเราเห็น BALLISTIK BOYZ แบบร่วมงานกับทีมงานไทยหรือว่าเอเชียเยอะมองเป็นกลยุทธ์การตลาดยังไง ที่สร้างชื่อให้วง
なんというか、なんか結構マーケティング的に聞きたいなんですけど、一緒にタイ人、タイ、タイで仕事をして、タイ人と仕事をして、あとはタイのアーティストの、あの仕事をして、なんか自分がなんかどうやってこのこと経由で世界に行か行けるのかという。
ธุรกิจ
そうですね、まあ、あの、今回のガルフさんもそうなんですけど、ちょっとあの、同じような、こう、なんていうんですかね、こう、アジアから世界へっていう目標を持ってるアーティストの方と、こうやって一緒に力を合わせて、こう、同じアジア人として、一つ、あの、世界に戦っていく、世界の第一線で活躍していきたいなっていう思いで、あの、こういう、なんていうんですかね、国は違えど、一緒に力を合わせて共に上に行こうっていう気持ちで取り組んでいます。
ค่ะสำหรับตัวเขาเองค่ะเขามองเหมือนกับว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนการที่ได้ร่วมงานกับกับคุณกัฟในฐานะที่เราเป็นคนเอเชียเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็ในความเป็นเอเชียเนี่ยพอได้ทำงานร่วมกันแล้วเรามองที่จะไปในระดับโลกเหมือนกันเหมือนกันนะคะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนกับจุดหนึ่งที่เป็นจุดจุดเริ่มต้นที่จะเดินออกไปได้ด้วยการแบบใช้ความแบบความรวมพลังของความที่แบบเป็นเอเชียที่มีเป้าหมายเดียวกัน
โอเคโอเคสุดท้ายค่ะ ถ้าแบบปิดท้ายเพลงเนี้ยมันสอนเต้นได้ไหม ถ้าคนจะไปเต้นตามใน TikTok อะไรอย่างเงี้ย
อ่า なんかもしあの TikTok とかであの振り付け、簡単な振り付けをやりたかったらできそうですか？
ยากไหมยากไหม
難しいですか？
あ、スティックダンス。
簡単な振り付けありますか？
あ、ちょうどあの
อ่ะโชว์โชว์ได้เลยโชว์กล้องได้เลย
งั้นงั้นผมหลบก่อนนะครับ
スティックダンスチャレンジって言って、
เออขอสั้น
あの TikTok でやろうとしています。
ค่ะเดี๋ยวเขาจะมีให้ challenge ใน TikTok อยู่แล้วค่ะ อยากอยากดูเหรอ เดี๋ยวต้องถามก่อนไม่รู้
ๆ
ちょっと
แล้วเดี๋ยวน้องกัฟต้อง challenge ด้วยไหม
なんか見たいですけど、なんかできますか？簡単な振り付けはどんな感じなのか。
スティックダンス。
そこで見えるところで。five, six, seven, eight, ててててててて AllIEverWanted eight, stick, O, パッパッパ、エイ。
หันก่อน
สติ๊ก
おー。
น้องน้องกัฟว่าไงคะง่ายไหม
รู้ยังครับทำไมใน เอ็ม วี ผมถึงไม่เต้น
ง่าย โอเค โอเค โอเคปิดท้ายเนาะลาลาแฟนๆแบบอ่าฝากฝากผลงาน
はい、最後、ファンへのメッセージお願いします。
はい、えーまあ、今回だいにだんということで、まあ、本当にこの楽曲を通してあの皆さんと一緒にあのアジアはもちろんのこと、えー、世界に、えー、羽ばたいていけるように、えー、頑張りたいと思いますし、今後もあの皆さんに喜んでもらえるようなエンターテインメントを届けられるように頑張りたいと思いますので、えー、今後とも引き続き応援のほどよろしくお願いいたします。
ค่ะก็แน่นอนนะคะว่าอยากให้เพลงนี้ค่ะเป็นเป็นเพลงที่แบบที่เหมือนช่วยในการส่งเขาออกไปในจากระดับเอเชียออกไปเรื่อยๆเนอะแล้วเขาก็คิดว่าจะสร้างสรรค์ผลงาน entertainment ที่ดีขึ้นดียิ่งขึ้นต่อไป ก็อยากให้แฟนๆคอยติดตามด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ありがとうございました。
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ありがとうございます。
終わりました。あ、じゃあ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
写真。
フォト。
กล้องไหนอยากได้ยกมือด้วยนะคะ
終わりました。
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ。